ก็สิมีปัญหาหยังก็ยังว่าบ่เฮ็ด บ่อยากให้เป็นพุทธพาณิชย์ ให้มีศรัทธาเอง คำว่าศรัทธานี่คือความเลื่อมใส เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเนี่ย ไม่ใช่ขายเหรียญ ถ้าขายเหรียญบ่เชื่อแล้ว ไม่ใช่เชื่ออันนี้ เพราะเป็นพุทธพาณิชย์ เพราะว่าหาเงิน ใครพูดเขาเชื่อล่ะ เชื่อมั่นลงไปเนี่ย เขาบ่ขายหยัง เขาให้ไปเต็มที่เลยไป อย่างนั้น ไอ้ แล้วก็อัน แปลงสีมันดอกบัวกล้วย เขาเชื่อเต็มที่ เขาก็ให้เต็มที่เลย ไผบอกจะได้กันฟัง เขาก็บ่เชื่อ เขาเชื่อเขาเอง นั่นน่ะ ความเชื่อมั่น เชื่อมั่นมันก็เป็น มันก็ดีอยู่หลายหลายอย่างของคันเชื่อ อย่างภาวนาให้กัน ถ้าขาดความเชื่อมั่น สิภาวนาอยู่ 100 ปีก็บ่ได้ แต่ขาดความเชื่อมั่น ต้องเชื่อมั่นลงไปว่าจะทำให้ได้ ให้ได้ ก็สิได้ทำซื่อๆ นี่ บ่มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นจั่งใดก็ตายแทนได้ดอกซั่น เอาชีวิตเข้าไปสู้ คือจั่งว่า จั่งใดว่าติ เสือสิมากินซี่ล่ะ ดงช้างป่าเสือมันภาวนาดีปานใดก็ เอ้า กินก็ให้มันกินซะ ว่าเอาเสียสละชีวิตใส่ปานนั้นน่ะ คือเอาชีวิตเสียสละใส่เพราะความเชื่อไป เสียให้ผ่าน แค่นั้นเอง คือจั่งเฮาไปนั่งอยู่หน้าผานี่นะ ตายก็มันก็เรียกมันสินั่งง่วงนอนตายก็ให้ตายซะว่าซั่น แต่ก็นั่งอยู่ครูอาจารย์นั่งได้ มานั่งอยู่ผู้เดียวนั่งบ่ได้ก็ให้ตายไปซะว่าซั่น เอาชีวิตเข้าไปแลกแล้วก็ มันก็ย้านตาย มันก็คิงนิ่งขึ้นไป โอ้ได้ <laughs> ย้านตายนี่ โอ้ มันเชื่อมั่นเจ้าของว่า โอ้ ชีวิตเข้าไปแลกแล้ว ตายก็ตายซะ คันบ่ มันนั่งบ่แจ้งก็บ่ต้องให้มัน บ่ให้มันนอนน่ะ มันตายซะว่าซั่น มันจะง่วงก็มันจะง่วงก็มันสิล้มก็ล้มลงไปนี่ ตกลงหน้าผาไปจั่งซั้น เอาชีวิตเข้าไปว่าซั่น มันก็ย้านตายได้บัดนี้ ความคิดตัวนั้นมันก็ยิ่งเกิดมาคือว่า โอ้ย ชีวิตทั้งชีวิตตัวว่าซั่น เนี่ย สิเอาได้เอาตายหรือสิเอาธรรมว่าซั่น การเอาธรรมก็เพียงแต่ว่าบ่ต้องการจิตรวมดอก บ่ต้องจิตที่เข้าไปใน อันเข้าไปในองค์ เข้าองค์ฌานหยังดอก ในฌานที่หนึ่งก็จะว่าวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา ก็บ่เอาถึงปานนั้นดอก ขอให้มีความตั้งมั่นว่าจะนั่งให้สว่าง วันนี้จะนั่งให้สว่างอยู่หน้าผานี่ ถ้ามันไม่สว่างให้มันตกตายไปเลยสิ ตั้งอยู่ผู้เดียว ผู้เดียวก็เดินง่ายๆ ก็นั่งอยู่คนเดียว นั่งอยู่ผู้เดียวคนหน้าผา มันก็ดังไปได้ มันก็ผ่านไปได้ เพราะมันย้านตาย แล้วบางคนก็ไปหาดงช้างดงเสือพุ้นแหล้ว เพิ่นเว้า ครูอาจารย์เว้าให้ฟังว่า แต่เฮาก็ได้เอาคำครูอาจารย์เว้านั้นมาสอนเจ้าของไป แต่ว่าแม่นบ่แม่นเพิ่นก็สิเว้าไปของเพิ่นน่ะ แต่ว่าสิแม่นน่ะเพิ่นจั่งเว้าไป แต่เฮาก็มาสอนเจ้าของเองบัดนี้ สอนเจ้าของว่าแต่ก็เฮาตายก็ตายที่ครูบาอาจารย์เพิ่นยังเฮ็ดได้ แต่เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เฮาตายไปซะว่าซั่น เตรียมตัวตายซะ มันก็เลยผ่านไป บ่เตรียมไปมันบ่ผ่าน บัดนี้ก็สิ ล็อกเก็ตหลวงปู่ชนะ ถ้าไม่ทำไม่สร้าง มันก็เป็นพุทธพาณิชย์นี่บัดนี้ พระหาเงินกันนะ ก็หลอกเอาเงินผู้นั้น หลอกเงินผู้นี้ ผู้ละ 100 200 ผู้ละ 1,000 2,000 มาสร้าง แข่งกันนะบัดนี้ ดังนะบัดนี้ เพิ่นบ่ธรรมดา เพิ่นขายเหรียญเพิ่นได้สร้างว่าซั่น ขายล็อกเก็ตเพิ่นได้สร้างว่าซั่น แต่ว่ามันก็เป็นอันโลกไป มันเป็นโลก ถ้ามีศรัทธา